แบ็คเหรอ แม่ มีแบคทีเรีย
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี ใช้ Protex ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9% สะอาด กริบแม้ในซอกอาบเพื่อสุขภาพผิวที่ดี Protex
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็ม10 10 บาทห้ามพลาด
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจ ทั้งแม่บ้านน้ำตำสั่งเชฟอย่ายังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
ง่วนงางัวแงง่วงเงียบเหนียวงาง่วนง่วนตรูกุ๊ก
เฉียงชี้ชัดชดช้อยชะมดชะม้อยเชียงเชียงตรูกุ๊ก
เอาเกลือหิมาลัยมาฝาก
ในง่วนเชียงขวดนี้ก็มี
ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวตราง่วนเชียงมีเกลือหิมาลัยง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
แอคเซียเข้าใจคุณเข้าใจครัว
กะทิอัมพวากะทิแท้100%ขาวเข้มข้น หอม มัน กะทิอัมพวาขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
กล้าเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วครับ ที่รัก
เนสกาแฟโกลด์เครมาอินเทนส์สูตรใหม่ อร่อยขึ้นอีกระดับ เข้มและนุ่ม ลองเลย
ก๊าซหุงต้มปตทดูที่ซีลทองซีลทองของแท้ต้องก๊าซหุงต้ม
คุณภาพและความปลอดภัยที่เราใส่ใจดูแลอย่างดี
ก๊าซหุงต้มปตทดูแลอย่างดี ดูที่ซีลสีทอง
วันนี้อาหารไทยจานเดิมจะอร่อยกว่าเดิม
จานเดิมเติมคาร์เนชั่นรสครบครันนุ่มนวลนัวยุคนี้ยุคไหนต้องมีนมข้นจืด
แค่เติมนมข้นจืดคาร์เนชั่นเมนูอร่อยจานเดิมนวลนัวกว่าเดิม
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง